Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นสตาร์ราศี อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ก็จะเป็นของวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาวย้ายทั้งหมดหนึ่งดวงค่ะ ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เขาเป็นดาวแห่งความรักการเงินนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าของราศีพฤษภกับราศีตุลเนาะ คราวนี้เนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็จะเหมือนกับว่าย้ายกลับบ้านตัวเองนะคะ ก็จะให้คุณในด้านที่มันค่อนข้างแข็งแรงค่อนข้างโอเคแต่บังเอิญว่าในช่องของราศีพฤษภเนี่ยมันมีราหูอยู่ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้แทนที่จะได้คุณไปอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะได้อย่างอื่นไปด้วย ทีนี้พิมพ์ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ หก พฤษภาคม และก็จะอยู่ที่นี่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ต่อให้เป็นดวงของสัปดาห์นี้แต่ว่าผลมันยังคงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สำหรับดาวศุกร์ปกติเวลาเขาไปอยู่กับราหูมันก็จะมีค่าแบบว่าเวลาชอบอะไรหรือว่าหลงอะไรเนี่ยหลงแบบหัวปักหัวปั๊มเลยในแง่ดีก็คือเราจะมี passion กับมันมากหัวใจเต้นแรงรู้สึกว่าหยุดคิดถึงเขาไม่ได้หรือว่าหยุดคิดถึงสิ่งนั้นสมมุติว่าถ้ามันเป็นงานก็โหยอยากคิดสิ่งนี้ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเป็นในสิ่งที่ไม่ดีล่ะเช่นถ้าเขาเป็นแฟนชาวบ้านเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราหยุดคิดเรื่องเขาไม่ได้เลยทำยังไงดีหรือว่าเอ๊ะเขาเป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่าวะเพราะว่าเราไม่เคยมีปฏิกิริยาหรืออะไรแบบนี้มาก่อนลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะแล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยทีนี้เนี่ยในช่องนี้อะค่ะมันไม่ได้มีแค่ราหูอย่างเดียวมันมีดาวพุธอยู่ด้วยนะคะเวลาดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันหลายคนคงเคยฟังไปแล้วเนาะว่ามันจะมีพวกฝนตกเอยอะไรที่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะฝนตกในห้องนอนเพราะว่าน้ำรั่วซึมบนเพดานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอเขามาบวกกันมันก็จะมีดาวน้ำฝนอย่างดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็มีราหูเป็นลมอะทุกคนเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เรามองว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังอ่ะนอกจากไอ้ลุ่มหลงหรือว่าชอบใครแล้วอ่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับพายุเข้าเอยอะไรที่อยู่ในหมวดนี้ทั้งหมดนะคะก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะเรื่องการงานมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้าทำฟรีแลนซ์น่ะจะมีงานเข้ามาเยอะนะคะโดยเฉพาะอะไรที่มันดูไม่จริงคำว่าไม่จริงเนี่ยหมายถึงอะไรโฆษณาอะไรที่มันดูออนไลน์มันดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนในโลกของความจริงแต่ว่ามันก็เป็นชิ้นเป็นอันในโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะคะอะไรที่เกี่ยวโซเชียลมีเดียทำไปเหอะเราว่าคนก็จะเข้ามาติดตามมาชอบมาชื่นชมเราได้ง่ายนะคะใครอยากทำ OnlyFans ก็ทำได้นะคะช่วงนี้เพราะว่าชาวราศีพฤษภก็จะมีคนมาติดค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้พิมพ์ฝากนิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเท่าไหร่ดาวมันอิ่มเอิบเกินน่ะนะคะพิมพ์ฝากเตือนไว้ในหัวข้อการงานแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยทำงานไปอ่ะอย่ากินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหน้าจะตุ๋ยนิดนึงนะคะในช่วงนี้ดาวที่เกี่ยวกับการอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์หรือว่าจะได้ของกินที่มันอร่อยอ่ะมันเข้ามาทับชาวพฤษภเยอะในช่วงนี้นะคะก็ระมัดระวังกันด้วยนอกนั้นเนี่ยพิมพ์ฝากอีกอันนึงก็คือพวกดาวที่มันเกี่ยวกับน้ำฝนนะคะมันมาอยู่กับชาวราศีพฤษภเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นหวัดโดยการที่เออเราไปตากฝนมาที่พักอาศัยน้ำท่วมอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะพฤษภอาจจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งนี้นะคะส่วนคนขายของช่วงนี้นะคะเน้นเลยว่าแบบของกินของสวยงามอะไรที่มันผสมศิลปะเข้าไปแล้วก็กินแล้วก็ไม่ต้องมีสารอาหารก็ได้นะแบบนั้นก็ได้ก็โอเคแบบนี้ค่อนข้างดีนะคะต่อมาค่ะเรื่องการเงินนะคะมองว่าการเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่เพราะว่าตอนนี้ดาวพุธดาวการเงินของชาวพฤษภอะค่ะเขาทับตัวอยู่นะคะก็เหมือนมีเงินมาหล่นทับนะคะแล้วก็มีดาวอีกดวงค่ะที่เป็นคนรักนะคะมาอยู่ในช่องการเงินอันนี้พิมพ์ฝากนิดนึงจริงๆมันอ่านได้แบบสองแบบถ้าคนที่มีพื้นดวงดีหน่อยแฟนเอาเงินมาให้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าพื้นดวงไม่ดีแล้วมันมีปัจจัยอื่นๆก็อาจจะแปลว่าเฮ้ยช่วงนี้น่ะแฟนมาช่วยใช้เงินได้นะคะอ่ะโอเคพิมพ์ฝากเพิ่มเติมอีกนิดนึงด้วยความที่ดาวคนรักหรือว่าดาวที่ไปอยู่ในช่องการเงินของชาวราศีพฤษภเป็นดาวอังคารดาวอังคารเวลาไปอยู่ในช่องการเงินเนี่ยจะแปลว่าใช้เงินเก่งด้วยนะคะตอนนี้อาจจะมาแนวช้อปปิ้งบำบัดชอบช็อปทุกอย่างเลยใช้เงินเก่งนะคะอาจจะเป็นของกินก็ได้เพราะว่าดาวของกินก็ทับตัวอยู่ในช่วงนี้นะคะก็ระมัดระวังเสียเงินเรื่องนี้เยอะหน่อยเนาะต่อมาค่ะเรื่องความรักนะคะมองว่าคนโสดนะคะจะโดนมารุมมาตุ้มรุมรักค่ะแล้วก็เรามองว่าอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจขนาดนั้นเพราะว่าดาวที่มาทับเนี่ยมันเป็นคนที่น่าสนใจพูดจากันโอ๊ยถูกคอเหลือเกินนะคะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ดาวคนรักอ่ะตัวเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ว่าเฮ้ยคุยได้แหละแต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะคะส่วนคนมีแฟนแล้วเนี่ยก็เรามัดระวังว่าช่วงนี้จะไปถูกใจหรือว่าชอบใครได้เพราะว่ามันเนื้อหอมมากเลยอ่ะมีเสน่ห์ให้สงสารคนที่ไม่ได้เป็นแฟนกับเราบ้างนะคะ ก็ใจเย็นๆนะแล้วก็แบบว่าอย่าเพิ่งไขว้เขวมากนะคะช่วงนี้เนี่ยจะโดนชักจูงได้ง่ายด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่มาทับตัวเองแล้วก็มีราหูนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ